โอ้โห โอ้โหเส้นทางครับโอ้ย ตอนนี้ผมใช้เกียร์3อยู่นะครับตอนนี้วิ่งเกียร์3รอบอยู่ที่เลข10โอ้โห ถนนนี่โหสุดยอดเลย อย่าว่าติดอยู่นี่เด้อบันไล่เลยนี่ ถนนเส้น แคนดงเมืองบัวนะครับ รถเล็กสามารถ สัญจรได้นะมอไซค์อ่ะ แต่ว่ารถใหญ่นี่เริ่มจะฟรีแล้วนี่ จะให้ดูเส้นทางนะครับ เอาเงิน ไอ้ที่จะไปซื้อเรือดำน้ำเนี่ยเอามาทำถนนดีกว่ามั้งครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ดูด้วยครับ ผู้มี ความเกี่ยวข้องกับถนนเส้นนี้เอา อย่าเกมนะฮะ อย่าเกม เกมไม่มีใครมาดึงกูแน่ จะเกมอย่าเกม แต่เกมไม่มีใครดึงผมตายนอนอยู่นี่แหละกู อัน เอาปัด เกียร์3นะครับไม่กล้าไปไวกว่านี้ ตอนนี้วิ่งเกียร์3อยู่ หรือว่ามันต้องไป ตามเขาอะ ถ้าติดงานเข้าเลยผม เอา ต้องไปตามร่องนะครับ ไปตามร่องดีกว่า เดี๋ยวกลัวไปไม่รอด โอ้สุดยอด โอ้ย ฝนก็ตกรถก็จะติด หาย อ้าวปึ้ง อ้าว หยุดไม่ได้ครับ หยุดนี่เสร็จเลย เน้นนะครับเส้นมิตรภาพเมืองบัวแคนดงนะครับ นี่แหละถ้าฝนตกก็จะประมาณนี้นะครับ เละตุ้มเปะละเละตุ้มเปะ ไปทางไหนรอบเนี่ย วิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งบนวิ่งล่างวะ วิ่งข้างบนแล้วกัน อ๋ออันนี้เขามาเสริมเส้น เสริมทางใหม่นะ นี่นะครับ อันนี้เขามาเสริมทางใหม่ ก็น่าจะวิ่งง่ายกว่าข้างล่างนะครับ ไปเอาดินจากไหนมาเสริมวะ เอามาแล้วครับตัวช่วยผม กดกล้องได้วะ
โอ้ยผมตั้งคือ
โอ้แม่จะได้ล้างรถให้เขาอีกเด้นี่ ล้างรถไถให้เขาอีกเด้นี่
เสียงมัน
เดี๋ยว
ไปตาม
เจ็บตัว
โอ้ครับปฏิมปกตามไปโทรมาหาบ่โทรมาเนาะ ได้อันเป็นยังดาว
ฮะ
เป็นยังดาวดิ
ที่บ้าน
เราติดไปบ้านเลย
เขาไม่เห็นว่าเอา เราติดแต่เฮิงว่ะมีบูแล้วกู
เอามาจากคนเดียวอันมึงกัน
บอกเจ้า
รถมันก็มากราบพื้น
บอกข่อยบ่ฮู้แน่ทางหมู่นี้เขาไอ้มันอันนี้เด้ นี่มันมาใส่ดินเหนียวอยู่หม่องต่อหน้าเฮานี่
ไปนั่นแล้ว มาบอก
นะ มันจะเฮ็ดทีละข้างแหม
นี้มันมาจากไหน มันมาจากไหนมันก็บอกกลับพื้นมันก็ถึงลุกมากใช่ป่ะ
มาแต่แค่ดงนี่แหล้ว
ต้องพยายามเนี่ย
โอ้ยดีนะเจ้าบ่ได้ไปเอารถให้เขาก็แม่นโอ้ยตายเลยก่อนจะเอาจังไหน ไปเนี่ยรถแมคโครมา
ก็ยังก็จะอยู่
มันจะมาเปิดน้ำแล้วก็ไม่ เอารถเกิดน้ำจะ
เปิดดังน้ำไป
จากมันมาเป่งน้ำเฮ็ด นี่ฮะไปกินดินเหนียวนี่เนี่ย
เปิดการในทั้งหมดอ่ะเจ้าของมันกันว่า
กลับบุญเลย
โอ้ยเอาดินเหนียวมาเติมกับแม่หรือ แค่นั้น ว่ามามันทุกวัน กับพื้นกว่า
โอ้ก็แม่นหูสิข่อยกลับพุ่นไปสอดพุ่นทางผู้ใดสงพุ่น
กูได้สมมันไปหุ่นยังดีกว่าเฮ้ยจังแต่ผมไปทางกูตึกยิ่ง
เขาจะตึกพุ่นแล้ว
ไอ้กู ฮ่าฮ่า ว่า
โอ้ย ไม่ละมีแนวหมัดแนวของหมด
เอาแต่ลิงลงไปก่อนเถอะ
เออ อีก โอ้ อ้าวเป็นไงล่ะทีนี้ล่ะ โอ้โห เรียบร้อยดี ตัวช่วยอ๋อแถครับแถ ถ้าไม่ได้นะช้านี่เสร็จแน่ผม ไม่มีใครอยู่บ้านด้วยเสียเปาก็ไม่อยู่นะครับ รถแมคโครมารอแล้ว รถแมคโครมารอเอารถพ่วงขึ้นนะครับ ยาวไปเลยลูกพี่ ยาวๆ อย่าลงข้างทางนะ อย่าลงข้างทางนะ แถเอา แถครับ มันไม่อยู่ เอา เอาเรียบร้อย โอ้อันตรายชิบหายเลยครับ ผมแนะนำนะครับถ้าฝนตกถนนเส้นนี้กำลังก่อสร้างห้ามมาโดยเด็ดขาดนะครับ เส้นมิตรภาพเมืองบัวแคนดงนะครับ ใครที่สัญจรใช้ถนนเส้นนี้เป็นหลักนะครับ ก็อย่า มาเส้นนี้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่างานที่กำลังก่อสร้างนะครับ เขากำลังถมทางทำทางกัน มันทำให้ถนนมันลื่นนะครับ มันไปไม่ได้ นี่นะครับ ผมก็ต้องเอารถไถ มาลากรถไป ระยะทางที่ติด ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ ที่วิ่งขึ้นมา มันเป็นสภาพทางเป็นดินเหนียวนะครับ มันไปนี่ถ้าเขายังไม่ทำ เหมือนฝั่งนี้มันจะวิ่งได้นะครับ นี่ ถ้าผมเหยียบนี่มันก็ไปได้นะครับ นี่เห็นไหมสลิงนี้ เริ่มยานแล้ว สลิงยานนี้ไปได้แล้วครับ เนี่ย โอ้ยชิบหายนะ แล้วผมก็จะต้องตามไปล้างรถไถให้นาติมด้วย โอ้งานเข้า แล้วเราก็จะถอดสลิงกัน โอ้ยแม่นบิดนั่นมากก็บ่ได้คือเก่า เละตุ่มเปะเมิดหนาหล่น ไปพุ่นละ จะได้นำไปล้างรถไถไว้เขา <laughs> เออ แล้วจะได้นำไปล้างรถไถไว้เพิ่น อ่ะครับ สำหรับภารกิจคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เหลือแต่รถไม่ไกล รถสิบล้อพ่วงเสี่ยดาว น่าจะไม่มีโอกาสได้ไปถ่ายทำนะครับ ก็ฝากพี่น้องชาวเมืองบัวแคนดงก็แล้วกันนะครับ ว่าฝนตกห้ามมาผ่านเส้นนี้โดยเด็ดขาดนะครับ นะครับ ไว้ตามกันต่อนะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ